โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox กันเหมือนเดิมนะผมซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า NERF Strike นั่นเองซึ่ง NERF Strike นี่ก็คือเป็นปืนของเล่นนั่นเองกระสุนนะมันจะเป็นเหมือนหัว จุกที่แบบเราถ้าเกิดเรายิงโดนกำแพงแบบดีๆมันก็จะปักกำแพงอะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชมซึ่งเห็นเขาเพิ่มโหมดมาใหม่ฮะชื่อว่าโหมด Domination นั่นเองนะซึ่งมันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคือ เออเอาเอา Nerf gun เนี่ยมาสู้กันในเกมนะฮะก็น่าเล่นเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดกันนะนี่โค้ดคืออยู่ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม ซึ่งโค้ดพวกนี้ก็คือจะแจกเป็นทางด้านของกล่องนะสองโค้ดนี้ผมรู้สึกผมใส่ไปแล้วนะเป็นกล่องกล่องอะไรสักอย่างฮะมีกล่อง common กับกล่อง rare ส่วนโค้ดสามอันเนี้ย จะเป็น เพชรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นเพชรฮะแจกเพชรประมาณนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยมาท่านผู้ชมเราเข้ามาสู่เกมนะซึ่งตัวเกมนี้ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะก็คือดูสบายตามากนะดูลักษณะการออกแบบซึ่งเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมได้กล่องมานะเดี๋ยวเราลองไปเปิดกันเลยนี่กล่องฮะ มีอันนี้คือโค้ดแรกนะมันแจกเป็นกล่อง common elite นะส่วนอันนี้เป็นกล่อง rare นะฮะเดี๋ยวเราลองเปิดอันนี้ดู ครับ อ๋อต้องซื้อกุญแจกันเหรอโอ้กุญแจราคาเท่าไหร่เนี่ย พันสี่ร้อยงั้นซื้อซื้อไป ได้กล่องมาฟรีต้องแต่ต้องใช้กุญแจซื้ออีกนะก็คือต้องเสียตังค์สองต่อนั่นเองเรียบร้อยครับผมเปิดกล่องได้อะไรมา ได้ skin ฮะเป็น skin ปืนอะไรสักอย่างเอา victory เฉย งงคือผมไม่ได้เข้าไปเล่นนะฮะ ยังไม่เข้าไปเล่นเหมือนกัน เราเล่นกันกี่คนนะอย่าบอกนะเล่นกันสามคน what the โอเคมีการอ๋อมีการโหวตว่าจะเอาด่านอะไรด้วยนะ นี่เอาด่านอะไรเดีย เออด่านไหนนี่ผมว่าด่านนี้ดูน่าเล่นนะเป็นด่านแบบแนวเมืองนะฮะชานเมืองโอเคสามารถเลือกโหมดได้ด้วยอ่า team target แล้วกัน อ๋อ แป๊บนึงโอเค มาเดี๋ยวเราเปิดอีกกล่องหนึ่งฮะกล่องนี้ใช้เท่าไหร่อ๋อกล่องนี้เปิดได้เลยใช่ไหมโอเคเปิดได้ไร ปึ๊บว้าวได้ปืนใหม่ใช่ไหมเนี่ย ปืนใหม่ skin เนี่ยแล้วก็ได้เป็น common card มันนะ โอ้ดีเลยโอเคครับผม แป๊บนึงแล้วคือเมื่อกี้เราได้ของอะไรมา นี่ฮะ loadout ได้ปืนใหม่ปะเมื่อกี้ผมเห็นแบบๆนะ นี่ โอ้เปิดมาก็แจกปืนใหม่เลยว่ะโคตรเฟี้ยวเลย นี่ปืนนี้ stat ค่อนข้างสวยนะเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยซึ่งการอัปเกรดก็ต้องใช้ชิปฮะซึ่งชิปเป็นชิปม่วงเหรอ น่าจะใช่นะท่านผู้ชม คือเกมนี้ผมว่าต้องสุ่มกล่องอย่างเดียวว่ะถึงจะได้โอ้มีการเติมเพื่อเอาปืนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่ามี ability ด้วยนะ ability นี่ก็จะเป็นพวกระเบิดฮะ นี่เป็นชุดเกราะประมาณนี้เราลองไปเล่นกันเลยดีกว่า มาครับนี่ผมเรามาเข้าอยู่สู่เกมฮะโอ้ตัวเกมถือว่าภาพสวยใช้ได้เลยเนี่ย นี่ดูลักษณะการออกแบบเป็นไงเฮ้ยเฟี้ยวดีว่ะโอเคมา หนึ่งอันนี้ยิงได้เหรออ๋อการรูปแบบการยิงประมาณนี้นะเอาเฮือ ยังไม่ทันเล่นเลยครับพี่มาเอาใหม่ อ๋อสามารถซูมได้ด้วยนะนี่โอเคไปลุย มา ผมบอกเลยผมโนหนึ่ง เอฟ พี เอส หนึ่ง เฮ้ยตายไหมเนี่ยไม่ตายนะ โอเคเฮ้ย โอเคแตกหนึ่งฮะโอ้เป็นการยิงเม็ดเดียวแล้วตายนะท่านผู้ชมคือโดนนัดเดียวคือตายเลย โอ้สวยถ้าเกิดได้ยินแป้นพิมพ์ผมดังหน่อยก็ขออภัยนะ ปุ๊บไหนนะมันอยู่ไหนเฮ้ยอันนี้อะไรอะ จึ๊บกระโดดอ๋อไปแค่กระโดดโอ้ หัว แม่งมีการวางป้อมปืนด้วยเหรอ โอเคไปเล่นกันต่อมันดีว่ะเฮ้ยแป๊บนึงเมื่อกี้ศัตรูอ่ะอือหือนั่นไงว่าและศัตรู แม่ง แม่งเอ้ยเฮ้ยใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่สีเขียวเพื่อนเรา ปาระเบิดได้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่ปาระเบิดโอ้โหระเบิดโคตรน้อยเลย ตึ๊บเฮ้ย แตกสวย โอเค เราเดินดีกว่านะถ้าเกิดเรากดชิปบ่อยๆท่านผู้ชมอาจจะรำคาญนะฮะ โอเค จึ๊บ มาไหมมาไหม จึ๊บโอเคไม่มีฮะไม่มีเฮ้ยไม่มีโดดได้เฮ้ยยังไง ปึ๊บอือหือไอ้นี่มันยิงผมหลายรอบมากเลยนะเนี่ย มาเอ้าอะไรเนี่ย เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ โอเคเอาใหม่กระโดดลงไปฮะ แตกหนึ่งแตกสองเป็นไงล่ะ double kill วะ มึงเป็นอะไรกับกูมากไหมเนี่ย <laughs> มันไส้แล้วไอ้เนี่ยหลายรอบแล้ว โอ้มีป้อมภารกิจให้เราทำด้วยนะเฮ้ยแป๊บนึงอือหือ โอ้แม่งยิงไม่ได้มันเป็น barrier ฮะ รอกัน โอเคยิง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  ยิงยิงอุ้ยโอเคอ้าวตายคู่ครับ ไม่เกินไม่เกินไม่ โอเคโดดลงไปอุ้ยเหมือนทีมเราจะแพ้แล้วใช่ไหมเนี่ย นึงทำไมฝั่งมันบวก ลุยเข้ามาขนาดนี้เนี่ย ยิงยิงยิงโหแต่ปืนผมยิงช้ามากเลยอะต้องการปืนแบบยิงเร็วๆหน่อยอะ โอเคเราต้องเล่นไปสักพักแหละผมว่า ผมเล่นแบบสวมบทบาทมาเปล่ามาเปล่าจึ๊บจึ๊บจึ๊บมากระโดดขึ้นฮะ โอเคเฮ้ยไม่ใช่ ศัตรูอยู่ไหนเนี่ยนี่นี่ศัตรูโอเคตายครับผม จึ๊บมันอ๋อไม่ดูได้นะคือผมฆ่าไปหกคิวละเฮ้ยเมื่อกี้อะไรผมจะโดนยิงนะ เดี๋ยวรีบไปก่อนแอบไปซุ่มฝั่งฝั่งเขาฮะ ยังดูหันหันซ้ายหันขวาดีๆฮะ นี่อันนี้เป็นบ้านเขานะ ฮึบ โอ้ยยังไงยังไงเมื่อกี้แอบไปหลังแอบข้างหลังฮึบฮึบ ไม่โดน เฮ้ยไม่โดนเอ้าเอ้า what ติดบั๊กใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมติดบั๊กแน่เลยอะ เรียบร้อยแพ้ เมื่อกี้ผมกระโดดไปติดติดต้นติดต้นไม้ฮะแล้วก็ไม่ใช่ติดต้นไม้ติดรังเสร็จแล้วก็บั๊กเลยฮะ โอ้ได้ของมาเฮ้ยได้กล่องมาด้วยนะ นี่ฮะผมฆ่าไปหกคิว คนที่ฆ่าเยอะสุดสิบเจ็ดคิวนะฮะถือว่าผมแบกอยู่ฆ่าไปทั้งหกคิวเนี่ยอันดับสองนะฮะ อันนี้ด่านใหม่เลือกด่านอะไรอุ้ยด่านนี้ก็น่าเล่นนะโอ้แต่คนเลือกด่านนี้เรางั้นเราไปเล่นด่านนี้แล้วกัน โอเคผมคือไอหัวเห็ดนี่นะฮะท่านผู้ชม ว่าเกมถือว่ามันใช้ได้นะโอ้ได้ตังค์มาสามร้อยกว่าบาท เดี๋ยวกล่องเนี่ยเราเปิดได้ยัง เปิดได้แล้วอันนี้โหอันนี้ต้องซื้อกุญแจฮะ โอเคเปิดเลยปุ๊บขอปืน ปืน อือหือได้เป็นการ์ดมาฮะโอเคงั้นเราไปเล่นต่อคือตังค์ผมไม่มีไม่มี <laughs> ตังค์ซื้อสิโอเคมา ไปผมกระโดดฮึบซุ่มไหนเอ่ย ดูฮะ ผมเป็น sniper อืมไม่เห็นมีว่ะ ลุยเลยแล้วกันเฮ้ยทำไงโอ้โหมันแอบอยู่นู่นมันยิง ยังไงยิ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 งโอ้ยไม่โดนไม่โดนต้องย้อยหน่อยต้องย้อยหน่อย ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอเคตายตายตายยิงไม่โดนนะแต่บอกตายไปก่อน อ๋อนี่เป็นป้อมฮะแล้วป้อมผมยังไม่มีเลยว่ะมันต้องซื้อด้วยด้วยอะไรเนี่ยได้ตังค์หรือเปล่าหรือเพชรเพชรผมมีสามพันห้านะใส่โค้ดไปเรียบร้อยแล้ว โอเค มันอยู่ไหนนะเนี่ยแล้วศัตรูมันเกิดไหนกันวะ ฮะ แป๊บนึง เฮ้ยนี่ไงนี่ไง อุ้ยใจเย็นดิใจเย็นผู้สาวใจเย็นตายเป็นไงล่ะจะมันโดนปืนกับพี่บอกเลยพี่เอา สิ่งปืนโอเค ปาระเบิดเข้าไป สวย อ๋อนี่เป็นจุดไอ้นี่ป่ะจุดแคมป์แน่เลย เฮ้ยอันนึงโอเค โอ้โหเอ๊ะอันนี้เป็นอะไรอ่ะเฮ้ยอันนึง แม่งเลยมาโอ้ ได้ป่ะ ฮึบเฮ้ยโอ้โห โอเคแม่งมาแล้ว จึบจึบจึบยิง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 โอเคตายตายหมดตายหมด สวยเฮ้ย อือหือเมื่อกี้มันปาระเบิดใส่ผมเห็นไหมเนี่ย แม่งเฮ้ยยิงไม่โดนปืนดีนะแต่คนเล่นกากอันนี้ก็ไม่เอาฮะ กระโดดครับ ชึบซุ่มก่อน เฮ้ยขึ้นบันไดนั้นได้ปะอยากขึ้นไปซุ่มอะ โอเคขึ้นเดี๋ยวลองขึ้นดูฮะ สวยสวยสวย จึ๊บเฮ้ยขึ้นไม่ได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้ไหมไม่ได้ปะไม่ได้หรอ โอ้เสียใจได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะ โอ้จบเลย ปาระเบิดไปก่อน เผื่อมีคนมาฮะ ระเบิดรัศมีโคตรน้องน้อยเลยอะ จึ๊บนั่นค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 น ยิงยิงยิงโดนไหมไม่โดนไม่โดนต้องสูงนิดโอ้โหแม่งเอ้ยไม่โดนฮะ ยิงโอเคแตก ปืนผมก็คือมันก็ไกลนะแต่มันมันไกลไม่มากอะ นี่นี่ตรงนี้แคมป์ได้นะ ยิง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  นู่นนู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น ยิงโอเคไม่โดนว่ะ โอเคปาระเบิดไปก่อน สวย เอ้าเฮ้ยปาระเบิดโดน ครั้งแรกสวย ยิงยิง ตาย เฮ้ยมาโอ้โหเยอะเยอะเยอะ ตาย ตายตายหมดตายหมดเฮ้ย ยิง โอ้โห scope ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ไม่ควรใช้ scope ฮะเกมนี้ โอเค ตายอีกหนึ่ง ตายสองโอ้โหเก็บสาม triple kill แล้ว ยิงยิงเขาเรียกว่ายิงดัก โอเคปาระเบิดไป เฮ้ย ตาย มาดิ จะอะไรโอ้ยเยอะเยอะเยอะ เฮ้ย มันจะ มัน มันจะอ้อมนะ ผมรู้ ผมรู้ เฮ้ย นี่ไง ยิงยิงยิงดัก โอเค สวย คือเกมนี้ต้องผมเน้นเลยนะ ต้องยิงดักฮะ เพราะลูกกระสุนเกมนี้มันจะหน่วงหน่วงเลยนะ ก็คือมันมันก็ทำเหมือนแบบ เออ Nerf กันในชีวิตจริงนั่นแหละ ก็คือมันแบบยิงมันยิงมันไปมันก็ไม่กระสุนเร็วเหมือนปืนชีวิตจริงหรอก ปืนจริงนี่คือยิงปุ๊บเรียบร้อยถึงถึงตัวเราแล้วเราก็แตกอะ โอเค เฮ้ยนั่นไงมันอยู่นู่นอยู่นู่น อุ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันเล่น snipe ใช่ไหมน่ะ ผมว่าแล้วทำไมมันยืนกันนิ่งๆ มันเล่น snipe แม่งโคตรทุเรศเลย ก็ว่าอยู่ทำไมมันยืนนิ่งๆกันวะ แล้วกูก็ตายเฉย โอเค มา มากันต่อ เฮ้ย นี่ไงแตกซะ ไหน เมื่อกี้ผมเห็นผู้หญิงนะ เฮ้ย นี่ไงนี่ไง ยิงยิงยิง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาย โอ้โห แม่งดักหลัง เออ เดี๋ยวเราลองไปซื้อของดูไหมอุ้ย มีตังค์ห้าพันแล้วนะ เก็บตังค์ไวมาก เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าเพชรเนี่ยที่เรามีเนี่ยเราซื้ออะไรได้บ้าง ability เออ อันนี้คืออะไรอะ ไม่ได้อ๋อต้องปลดปลดเฉพาะเลเวล เฮ้ย ผมเมื่อกี้ได้ของใหม่มานะ อ๋อ เป็น toilet กันนะเอ้ย turret ไม่ใช่ toilet โอเค งั้นเราไปที่ร้านค้าดูฮะ ว่าเราซื้ออะไรได้บ้าง skin ผมต้องใช้เหรียญหมดเลยฮะ โอ้กุญแจเราซื้อได้ แต่เป็นกุญแจระดับ epic นะ เราถึงจะซื้อได้ฮะ โอ้อันนี้เป็นอะไรอะ กระสุนแบบพรีเมียมเหรอ หรือยังไง ไม่รู้ฮะ โอเค อ๋อ เพชรที่เราได้มาคือเป็นเพชรที่มาจากการเติมนะ ถ้าเกิดใช้ก็ควรใช้ให้ระวังหน่อยฮะ เพราะมันแพงครับ โหกล่องนี่ไง กล่องไม่มีเปิดเป็นปืนเลยเหรอ อยากได้กล่องปืนอะ นี่ไงโหกล่องสองพันห้านะ โอเค เอ้าแป๊บหนึ่ง มันต่างอะไรกันตรงไหนอะ แป๊บหนึ่ง อ๋อ คือมันจะได้ของดีกว่าเดิมมาว่าง่ายๆเลย งั้นเราเปิดเลยแล้วกัน เรามีสองพันห้าเพชรฮะ เปิดไปเลย ปุ๊บ นี่ผมซื้อมา อือหือ สองพันห้าเพชรนี่มันแพงมากเลยนะ เปิดครับผม ขอปืน Blaster ไป ฮึบ มา ชึบ อือหือ เกลือ <laughs> ได้ตังค์มาสองหมื่นฮะ เกลือครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ ใช้แล้วมันทำให้เราเร็วขึ้นเหรอ เดี๋ยวเราลองใช้ดูแล้วกัน โอเค ใส่ละ อืม เพื่อท่านผู้ชมเกลือครับ โคตรเศร้า อ่ะ เดี๋ยวเปิด อันนี้ อ๋อ คืออันนี้มันเป็นปืน legend หรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะ เดี๋ยวเราลองเปิดกล่องอันนี้แล้วกัน โอเค อ่ะ จัดมาเลย เสร็จแล้วเราก็เปิด กล่องพวกนี้ไม่ต้องใช้กุญแจนะฮะ เปิด skin ต้องใช้กุญแจ อื้อหือไม่ได้ฮะแสดงว่ากล่องเนี่ยมันต้องมีคลาสนะคือผมดวงซวยว่าง่ายเลยโอเคงั้น โอเคครับผมเดี๋ยวเราตั้งป้อมหน่อยดูป้อมหน่อยโอ้ป้อมเท่อยู่นะป้อม Nerf gun นะ คือถ้าเกิดให้ผมพูดว่าเกมนี้ลักษณะตัวเกมเหมือนเกมอะไรก็คือเหมือนเกมไอ้นั่นนะฮะ เกมเพนบอลอืมเพนบอลนั้นก็สนุกอยู่ลองลองไปหาเล่นกันได้นะแต่คือเกมนั้นแม่ง เฮ้ยนี่นี่ป้อมเขาใช่ป้อมเขาใช่ใช่ใช่ แต่เพนบอลปืนมันค่อนข้างราคาแพงนะฮะราคาสูงมากโอ้ยิงยิงยิงระยะไกล ระยะไกลยิงไม่โดนฮะอือโอเคปาระเบิดก่อนสวย อุ้ยอือ มึงมึงกูขอแก้แค้นมึงก่อนเถอะก่อนที่กูจะ ไม่ไม่เออกูแก้แค้นมึงสำเร็จกูดีใจแล้วกูนอนหลับฝันดี <laughs> โอเคเมื่อกี้เฮ้ยอะไรอะกระสุนอะไรแบบๆจึ๊บมีข้างหลังมาไหมเนี่ยไม่มานะ อ๋อรู้สึก อ๋อรู้สึกว่าเราจะวิ่งยิงไม่ได้ด้วยนะให้เป็นหนึ่งกระสุนที่ผมใช้มันเป็นกระสุนแบบแพงนี่หว่า มันมันอ๋อกระสุนที่เราใช้คือมันจะเป็นการเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะคือไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้นนะว่าง่ายเลย ใช่ไหม หนึ่งทำไมกูยิงไม่โดนเลยเนี่ยโอเค จึ๊บเฮ้ยศัตรูศัตรูเยอะโอ้เยอะเยอะเยอะแตกสอง แตกสี่สวยมันตีแท็ก โอเคท่านผู้ชมงั้นเอาเป็นว่าผมสำหรับคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นะสำหรับเกม Nerf Fight ก็ Nerf NERF Strike ก็ขอมีเพียงเท่านี้แล้วกัน ไปแล้วผมบ๊ายบายฮะ โอเคสนุกมากฮะท่านผู้ชมบาย